ดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆเวลาประมาณหกนาฬิกาเศษๆนะคะ วันนี้บายบายพามาชม ต้นเทวบุตรหรือว่าพญา พญาใหญ่แย้นะคะ แต่ก่อนบายบายเอาเข้าร่มเนาะ แต่ก็นับเป็นจำนวนปีแล้วนะคะ บายบายก็ไปเด็ด เป็นต้นมานะคะ ทีนี้บายบายเอามาใส่กระถางเสียบไว้เนาะ เนี่ยดูลำต้นของเขานะคะ ไม่น่าเชื่อว่าบายบายเด็ดมาปักปักไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็อยู่ในร่มเนาะ เขาก็จะมีการแตกกิ่งอยู่ แต่แตกไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ แย่แย้จะไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะคะ เนี่ย แต่พอไวๆยกออกมาสู่ข้างนอกนะคะ โล่ง ดูสิคะพญาแย่แย้จะแตกใบ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เขาต้องมีการได้รับแสงด้วยเนาะ แต่ก่อนในวายเอาเข้าร่มเนาะ กลัวใบก็จะเสีย ทีนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เลย พอใบยกออกมา เอามายกออกมาช่วงสงกรานต์นะคะ ดูซิความแตกต่างเนาะ ความแตกต่างของต้นต้นเทวบุตรหรือว่าพญาแย่แย้เนาะ ก็จะมองให้เห็นว่า เขายังต้องการแสงแดดอยู่นะคะ กำลังสวยนะคะ แต่ว่ายังหาที่ลงเหมาะๆไม่ได้นะคะ ว่าจะลงตรงไหนเนาะ ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมที่วายเคยเอามาปักไว้เฉยๆเนาะ ก็ไปเจอที่บ้านหลังนึงมา ก็เห็นเขาต้นใหญ่ๆ ก็เลยลองหักมาเสียบดูเนาะ เสียบในกระถางดูเฉยๆ บังเอิญนะคะ ที่เขา ยังไม่ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยลำต้นก็ยังบอบบางอยู่เนาะ แต่ใบแตกกิ่งสวยงามมากนะคะ เพราะฉะนั้นใหญ่ๆต้องชอบแดด กลางๆนะคะ คงไม่ชอบแดดมากๆเนาะ เพราะไวๆเอาออกมาข้างนอกเนาะ ก็จะมีแสงแดดรับด้วยเนาะ เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ นี่ สวยนะคะ สวยกำลัง กำลังแตกสวยแล้วด้วย ด้วยว่าลำต้นเขามันเล็กเนาะ เขาก็ได้แค่นี้แหละ เป็นไม้มงคลนะคะ พญาแย่แย้หรือว่าต้นเทวบุตร เพื่อนๆคงจะมี กันเยอะแยะ แต่อันเนี้ยมันยังกิ่งไม่ไม่ใหญ่เนาะ วายยังไม่กล้าเสียบ เอาออกมาปักหรือว่าเอามาเสียบเนาะ เสียบที่กระถางเนาะ รอให้เขาแข็งแรง แต่อันนี้ปีที่สองแล้วนะคะ ก็ยังได้ลำต้นแค่นี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ยังดีนะคะ เขาได้ออกมารับ แสงแดดเนาะ ก็จะมีก็จะสวยมากนะคะ สวยนะคะ เนาะ ตามนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะมีเคียงคู่กันกับคู่ใจเขาเนาะ เราจะเอาไว้ด้วยกันนี่แหละ มองแล้วให้สดชื่นหน่อย อันนี้ก็จะเป็นที่สรงน้ำพระเนาะ ไว้ๆเอาเอาพระท่านมาอยู่ข้างล่างนี้เนาะ เอาพระมาสรงน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นมะยาใหญ่แยะ ดูท่านมีอำนาจมากเลยนะ เนี่ย สวยงามนะคะ สีของเขากำลัง กำลังจะเข้มนะคะ เป็นใบ เป็นใบด่างเนาะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าใบใบเคย เคยมีโชคแล้วนะคะ ที่ใบนะคะ ตั้งแต่ใบใบเอาต้นนี้มานะคะ ใบใบมีโชคห้าครั้งนะคะ ใบใบก็จะไปดูที่ใบนะคะ ใบของเขาสามารถที่จะให้โชคเราได้นะคะเพื่อนๆ แต่ แต่เราต้องมีโชคจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้มาแล้วก็มีโชคเลยเนาะ มันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยช่วงนั้นเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้วาย สไตล์บ้านๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ